ตกมาแล้ว ตกมาอีกแล้วนะคะทุกคน พออุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็หิมะก็ตกจ้า แล้วจะตกอย่างนี้อยู่ประมาณสามวัน ในพยากรณ์อากาศนะทุกคนตกมาเม็ดเล็กมากเหมือนเป็น หิมะฝนนะจ๊ะทุกคน แต่ว่า แป๊บเดียวก็ขาวได้เหมือนกันนะ ดู <laughs> จากที่ละลายไปแล้ว <laughs> เมื่อสองสามวัน <laughs> เมื่อวานนี่ละลายเยอะเลย เพราะอุณหภูมิแบบ บวกอะเนาะ วันนี้ก็ เอ่อไม่หนาวมากจ้ะ ก็หิมะจะตกช่วงที่มันไม่หนาวมากนี่แหละ อืม นี่มาถ่ายให้ดูทุกคน
ทุกคน ผมเช็คเงินเดือน ผมคิดว่ามันออกแล้ววันนี้ เพราะว่ามันเขียนวันที่ยี่สิบก็วันนี้วันที่ยี่สิบทุกคน ดู เอได้แล้วครับทุกคน ลุ้นว่าผมได้เท่าไหร่ทุกคน ผมได้สองพันหนึ่งร้อยโครน ดีมาก แต่เก็บไว้ทุกคน แต่ว่าเก็บแต่ว่าไว้ใช้หนึ่งหนึ่งก่อนทุกคน
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วก็จะพาแม่ไปกินข้าว
อะไรนะ
พาแม่ไปกินข้าว
โอ้จะเลี้ยงข้าวแม่เหรอโอ้เงินเดือนออกจะเลี้ยงข้าวแม่เหรอ
ครับ Now I have ตังค์
น้อยแฮปตัง
ดีมาก
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ <laughs> ย่างไก่ อบไก่หรือย่างไก่ปีกไก่เนาะก็หมักเออ หมักตามชอบจ้ะทุกคน อาหารค่ำมื้อนี้ก็ได้ยินเสียงอะไรข้างๆนี่ก็คือนึ่งข้าวเหนียวเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ นึ่งข้าวเหนียว ลูกขอมา อยากกิน ไก่ หมักด้วยรากผักชีกระเทียม อืม แล้วก็ซอสต่างๆ ผงปรุงรส น้ำตาล พริกไทย อืม ก็หมักไปจ้ะ น่าจะ ย่างสัก สองรอบสามรอบเยอะอยู่ คนมันเยอะอยู่ อืม อย่างอีกอะ เล่นดิเลิกเล่นมาก
แฟตรูเลย
ตั้งแต่แม่บอกว่าแมท ไม่มีฟุตบอลเล่นเกมได้ โอ้ยเลิกเรียนมาเล่นแต่เกมพี่น้อง แต่เพิ่นก็เฮ็ดการบ้านอยู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิ
น้อย แมทธิวทำงานบ้านก่อนแมทธิวเล่น
เออก็รู้
ทุกครั้ง
ก็บอกทุกคนอยู่เนี่ย แต่เพิ่นก็เฮ็ดการบ้านก่อนจ้ะ ก่อนเพิ่นสิเล่นเกม เพิ่นก็โอเคอยู่
ถ้าให้ ถ้าให้ทำบ้านก่อนก็ก็ได้
อืมก็ใช่ไง อะไรนะ เดี๋ยวเราจะอบก่อนทุกคนใช้ ความร้อนสักร้อยหกสิบก่อน ประมาณสักยี่สิบห้านาทีเนาะครั้งแรกทุกคน เพราะว่าให้ข้างในมันสุกก่อน อืม ประมาณนี้
กลับบ้านทุกคน นี่ผมเลิกสายก็พอมารับผม อืม อืม หิมะตกวันนี้ ทุกคน วันนี้ผมเลิกสายที่บอกแล้ว เพราะว่าผมมีสอบวิชาฟิสิกส์แล้วก็ผมรู้ทุกคนคิดโอ้สงสารมัน เพราะว่า ผมไม่ชอบฟิสิกส์ผมไม่เก่ง ภาษาฟิสิกส์แต่ว่าผมทำได้ดีมาก คิดว่าทุกคนมีสิบ สิบคำถามผมตอบหมด แต่ว่าสิบสิบคำถามแต่ว่าเอ่อ คำถาม number สิบมันมี A แล้วก็ B แต่ว่าผมไม่ได้ตอบ A แต่ว่าผมตอบ B แต่ว่าตอบหมดทุกคน สิบคำถาม ก็ผม ดีใจมาก
เฮ้ยมันร้อนนะ เอานี่ออกก่อน
พ่อนี่ทุกคน
เออ ปิดไฟน้ำเด้อ เอามาก่อนมาก่อน
เฮ้ย
<laughs> กิ่งลงนั้นนะ ทำอะไร ทำอะไร
เออใช่ข้าวเหนียวครับ
สาย
ใช่
เฮ้ย
ใช่
สายข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียว
เฮ็ดเป็นบ่
อืมเฮ็ดเป็นครับ ไม่จูเป็นเป็นคนทำทุกครั้ง
ไม่ที่เป็นคนทำทุกครั้ง เก่งเนาะ ทำไปก็เล่นไป เอา เอาเร็วๆเถอะ
Nu sa du inte att man skulle göra så.
โอ้ย วันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยแม่ตำ
ไม่ที่ชิมแล้วครับ
ชิมแล้วตอนไหน เอ้า อยู่ในตู้เย็นคือซิมได้ เอามาคือว่า เอาเร็วๆเถอะ
มันยังมีเยอะอยู่
อืมมันก็ร้อนเนี่ยเนาะ
มันห่อนอีหลี
อืม อิ่มเพราะแค่นั้น
อิ่ม มีไก่อยู่
จะกินแต่ไก่ใช่ไหมไก่มันเยอะอยู่ ไก่เกือบสองกิโลอะ ทำไปก็กินไปได้เนี่ย
เหมือนสตรอเบอรี่
เหมือนสตรอ
สตรอเบอรี่
เหมือนเก็บสตรอเบอรี่ที่เออที่สวนเนาะที่ไร่เนาะ เก็บไปเก็บห้าลูกกินไปสี่ลูกใส่กล่องไปหนึ่ง
เก็บสี่กินห้า
เก็บสี่กินห้าโอเค <laughs> โอ้ยคักแน่
เอาให้มืด วู้ Yeah. อืม
เกือบอด <laughs> ตกใจเลยใช่ไหม
ตกใจ
อีหลีเด้อ
อีหลี
เพราะว่าเอาไว้ข้างล่างเยอะไงครับถุงอะ
อืม
ถุงเอาไว้ข้างล่างเยอะครับมันก็เลยม้วนไม่ได้ครับ
อืม อืม
เออ เสร็จเรียบร้อย ทุกคนไก่เราก็ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
เอ้า
ก็ ใช้ใช้ นี่ทุกคน
ใช้มือก็ได้ทุกคน
ไม่ใช่ครับเพราะว่าน้องยังไม่ได้ล้างมือ
你看不见啊，你这样子。
อืม โอ้ยเนาะ มันก็เบิ่งดีแล้วละทรงผมหันเนาะ อืม แล้วไปเหยียบตีนเขาอีก เดี๋ยวให้อเล็กเอาจัดไก่ใส่นี่ก่อนเนาะทุกคนอืมนะ
Så
Ta den tillbaka. Den ska vara i en till.
Ja, just det.
Ja. Lägga här.
Ja. รู้ครับ
ทำไป
ได้แล้วครับทุกคน
อืม
วายวางบนโต๊ะ
ไปวางบนโต๊ะ
Dragon.
อืมวางวางลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยจัดอืม
ครับอันนี้
อืมจ้าทุกคน <laughs> โอ้ยปีกไก่ย่างจ้าทุกคนจ้าแล้วก็ข้าวเหนียวกำเนาะนี่ติบใหญ่ก็มีนะน้ำจิ้มเอ่อน้ำพริกปลาร้าจ้ะ
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะทางนี้เป็นอะไร
โอ้จะบอกทุกคน
ไก่ชุบแป้ง
พรุ่งนี้อันนี้เป็นช็อกโกแลตชิพคุกกี้เพราะว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายก็จะปิดเรียนมี holiday
ปิดคริสต์มาส holiday อืม
ครับ ก็แม่น่ารักมากทำให้ขอบคุณครับ
นั่น โอ้ varsågod นั่นแหละไปกินข้าวจ้าทุกคนอืมเอาเลยนั่นน่ะของอเล็กอยู่กลางของน้องอยู่ขอบถูกแล้วอืมแบ่งกันข้าวเหนียวคนละกระติบ
Ja.
จ้ะ
Ska du ha den här? Ge den till mig.
อืม
Nej, men lägg den där först.
Ge den till mamma. Jag ska äta kyckling.
Lägg den där. Aha.
อ่ะหยิบตามต้องการกินมากกินน้อยก็กินไปเลยทุกคนวันนี้วันนี้หิมะตกเนาะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
หิมะหิมะตก
ดีใจมากเพราะว่าวันอาทิตย์
ทำไมอ่ะ
มันเป็นวันคริสต์มาสก็ต้องมีหิมะ
ใช่
ก็ต้องดูดูในหน้าต่างดูข้างนอกต้องมีหิมะ
หน้าต่าง
หน้าต่าง
ต่าง
ต่าง
เออ
Du kan ta först. Ah, ja.
อ้าวว่าชุบอืม
Tack.
เอามาทำไมสองสาม
แม่
กินกิน
Så mycket.
อืม
Okej.
Vi tar först. Vi tar kyckling.
Åh.
Vad annars ska vi ta för?
Jag vet inte.
Ja. Okej, okej.
Utan någonting på först.
Nej, vi måste ha någonting på.
Okej då.
Måste ha น้ำจิ้ม seafood på.
Mm.
Oh my god, vilken tugga jag kommer ta den här.
Mm.
สุกไหมอ่ะ
ถูกครับ
Mm.
พี่ขาว
Mm.
Det är så gott man vill ta någonting på.
Mm.
I, I think it's so good you don't need to have.
น้ำจิ้มเหรอ
Ja.
อืม
Har du ens testat den här såsen?
Ja.
Det är som den till min pla utan nötter.
อืม
Så liksom att
อืม Jag kan spisa om du vill, mamma. ไม่ยากเลย
อืม
ยากอะไร
มันฟันจะแตก
อืม มันกรุบกรอบดี
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ผักก็ได้ทุกคน
อืม มัน var jättegod, mamma.
อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้อร่อย
อืม
ตอนแม่กินปลามันแซ่บเลย
อืม
ปลาทอดอร่อย
Ja, det var jättegott. อืม ทำอย่างนี้ อืม เอาอีกทุกคนเอาอีก
กินเลย
อืมร้อน
เพิ่งเอาออกคน
กินปลาให้อิ่ม แมทธิวยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เอา
กินน้อยๆแต่ว่ายังยังต้องกินข้าวจะได้อิ่มค่ะ
เมื่อวานบอกทุกคนว่า กินอะไรตอนหิวข้าว
อืม
ข้าวเหนียว ใช่ไหมวันนี้หิวข้าว
ใช่ อืม อืม ถ้าคืนนี้หิวข้าวต้องลุกขึ้นมาจกข้าวเหนียวนะ
ตอนนอนหิว
อืม
ไปเปิดประตูแมทธิวห้องแมทธิว
แม่เหมือนกัน
ปลุกแมทธิว กินสองคน ทำหนึ่งแก้ว นอนหลับดี
เนาะ
Oh, oh,
เปล่าสิ มันบรอ
พรุ่งนี้ผมกับน้องได้นอน เยอะได้นอนอิ่มเพราะว่าเริ่ม
ไปนอนตื่นสาย
เริ่มครับเริ่มสายทุกคน
อืม
อืมมาช่วยเราใส่เลย
อืม
ครับ
บ่ายโมง
เริ่มบ่ายโมง เราเลิกกี่โมง
ไม่รู้
สี่โมงสิบเอ็ด
อ๋อสิบ ไอ้ no no
อเล็กเริ่มกี่โมง
ยังไม่รู้
อ่ะ เราบอกว่าสิบโมง สิบเอ็ดโมง
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่ม
อืมเริ่มสิบโมงครึ่ง
อ่ะ
อืม ครับ ที่ว่าแม่บอกเลิกเพราะว่าน้องบอกสี่สี่โมง
อืม
อืม Och så är det så gott med man bara gör så. Och så istället för chips så kan man bara äta det här.
No, no. Chips är viktigt.
Mm.
Ja, jo.
Jag skulle så ha gjort det.
Oh, den här var varm. På Facebook, jag vill inte ha det.
Har du hopp? Har du haft det?
Fan.
För vad?
Nej, vad var det?
เออ
Oj.
อเล็กลองหัวเราะลองหัวเราะหน่อยสิ ลองหัวเราะหน่อยสิ
อร่อยดี
För fem minuter sedan
เยอะ
att man inte får säga sådär till någon annan.
อิง
Jag visste inte.
Om hon sa det måste ju
Du sitter här, uh, sitter samman här och vi snackar.
Hon sa, hon sa precis, hon sa precis vad man fick säga. Sa hon nyss.
โอ้โอ้ คนนิสัยไม่ดี อืม
อร่อย
Du ser live.
หาแกล้งมูเข้าไปทั่วเลย น้อง
Han är mo eller för?
มู
Ja.
เพื่อน
Ja. Ja, han är min pön.
อืม
Han kallar mig mor.
Nej, han är min mo. Min pön.
อ่ะ มูมูไม่ใช่หมู
น้องน้องเป็น
มู
น้องเป็นหมูของ ผม
Ja, det är min gris.
น้องเป็นมูของผม น้องเป็นมูผม
หมู
มู
หมู
น้อง
น้อง
เป็น
ปี
มู
หมู
ผม น้องเป็นเพื่อนผม
Men rör inte! Du kan inte äta dem.
เล่นกันวะ
หมู
เล่นกับข้าวทำไม
เล่นกับข้าวอะ
ทำไมคุณทำแบบนี้
อืม
มันเรียกว่า utforska.
อืม ทุกคน
Wanna be free.
อ้าวไม่มีใครกินแล้ว อิ่มแล้วเหรอ
Ja.
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วทุกคน
Jag äter mer än dig.
Det är därför jag pekar, förstår du väl?
นี่คือผลงานของอเล็ก อันไหนแมทธิว จากนั้นเอากระดาษปิดไว้เป็นสิบน่องอ่ะ
Jag vill ha mer, tror jag.
<laughs> ส่วนแม่กี่น่องเนี่ย
Sitter
แม่ กี่ปีกไม่ใช่กี่น่องหกหกปีก อิ่มแล้วทุกคน โอเคจ้า ฝากคลิปไว้สำนีเนาะ พอกันไหมนะจ้า ทุกคนจ้าสบายดี สวัสดีเด้อ บ๊ายบาย
Bye bye.